ในยุคที่ความเจริญของมนุษย์มาถึงขีดสุด เราต่างยกย่องตัวเองว่าเป็นผู้อยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหาร จนกระทั่งเมื่อพวกมันมาถึงเหล่าสัตว์ยักษ์ครั้งโบราณที่พร้อมจะเปลี่ยนโลกให้เป็นสมรภูมิรบของพวกมัน Godzilla ปะทะคอง นับได้ว่าเป็นโปรเจกต์ในตำนานของจักรวาลสัตว์ยักษ์ตั้งแต่อดีต จากการเฉลิมฉลองการครบรอบ สามสิบ ปีของบริษัทโตโฮ ด้วยการโคจรมาพบกันของสองราชันยักษ์ที่เปรียบเสมือนตัวท็อปของฝั่งอเมริกาและญี่ปุ่น นั่นคือคอง ราชันลิงยักษ์ ไททันที่เปรียบเสมือนตัวต้นแบบของเหล่าสัตว์ยักษ์ทั้งหลาย สร้างโดยเมเรียนซีคูเปอร์ บวกกับเทคนิค stop motion โดยผู้เชี่ยวชาญเทคนิคการสร้างหุ่นจำลองที่เคยคืนชีพให้กับเหล่าไดโนเสาร์ใน The Ghost of Slumber Mountain และ The Lost World ส่วนอีกหนึ่งราชันที่เปรียบเสมือนคู่ปรับตลอดกาลของคอง นั่นคือสัตว์ประหลาดที่มีชื่อเสียงที่สุดของค่ายโตโฮ กิ้งก่ายักษ์โกจิระ ผ่านการกำกับของอิชิโร่ฮอนดะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เรื่องราวเล่าถึงบริษัทขายยาที่ส่งทีมไปยังเกาะลึกลับ และนำคองกลับมาที่ญี่ปุ่น ช่วงเวลาเดียวกับที่ก็อดซิลล่าได้ตื่นจากการจำศีล และแล้วมหาศึกคู่ฟัดซัดกันนัวโดยมีประเทศญี่ปุ่นเป็นฉากหลังก็ได้อุบัติขึ้น และแม้ในตอนจบจะทิ้งความคลุมเครือเอาไว้แบบปลายเปิด กลายเป็นคำถามนานนับศตวรรษว่าราชันตนไหนกันแน่ที่เป็นผู้กำชัยในศึกครั้งนี้ เพราะต่างฝ่ายก็ดูจะแยกย้ายไปสร้างตำนานในทางของตัวเอง จนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่เราจะได้เห็นสังเวียนเดือดที่สร้างความสะเทือนไปทั่วโลกอีกครั้ง ปี สองพันสิบสี่ ทั่วโลกต้องตื่นตะลึงอีกครั้ง ต่อการหวนคืนบัลลังก์ของราชันกิ้งก่ายักษ์ก็อดซิลล่าตามมาด้วยการปรากฏตัวของอีกหนึ่งราชันแห่งเกาะกะโหลกอย่างคองในปี สองพันสิบเจ็ด ที่เป็นเหมือนประตูที่จะเปิดไปสู่จักรวาลสัตว์ยักษ์ ซึ่งจะปะทุความมันเต็มพิกัด ภายใต้การดูแลของ Legendary Picture ที่พร้อมจะพาทุกคนไปสู่โลกของพวกมัน ซึ่งนอกจากจะชุบชีวิตสองราชันแล้ว ทางค่ายยังสร้างเรื่องราวให้สองราชัน ต่างก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง สู่การหวนคืนบัลลังก์ไม่ว่าจะเป็นการต่อกรกับมังกรสามหัวอย่างคิงกิโดราเพื่อพิสูจน์ต่อเหล่าสัตว์ยักษ์ว่าใครคือราชันที่แท้จริงใน Godzilla King of the Monsters ในปี สองพันสิบเก้า หรือจะเป็นการพิสูจน์ตัวเองของคองในสังเวียนหยุดโลกอย่าง Godzilla versus Kong ที่เป็นเหมือนเครื่องพิสูจน์ว่าตัวมันเองก็เป็นคู่ต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีกับ Godzilla ที่แทบจะเรียกได้ว่าซัดกันมันแบบดับเครื่องชนไม่มีใครยอมใคร และเมื่อถึงเวลาคับขัน สองราชันก็พร้อมที่จะผนึกกำลังกันปกป้องมนุษย์ ก่อนจะแยกย้ายไปตามทางของตน โดยที่ราชันลิงยักษ์ได้ออกเดินทางไปยัง Hollow Earth ดินแดนที่เปรียบเสมือนบ้านใหม่ของคอง สถานที่ตกสำรวจที่ยังคงเก็บงำความลับบางอย่าง รอวันถูกการค้นพบ และล่าสุดกับ Godzilla Kong The New Empire ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ภาคต่อที่ทุกคนรอคอย เมื่อมัจจุราชแก๊งใหม่ย่างกลายเข้ามายังโลก คงถึงเวลาของคู่หูเพื่อนยักษ์ที่ไม่ค่อยสนิท แต่ต้องกลับมาร่วมกันกอบกู้โลกจากเหล่าทรราชอีกครั้ง ซึ่งในภาพยนตร์ภาคนี้มีมอนสเตอร์วายร้ายที่น่าจับตาถึง สอง ตัว เริ่มจากไททันวายร้ายหน้าใหม่ ที่จะมาเขย่าบัลลังก์ของ สอง ราชันให้สั่นสะเทือนในมหาศึกครั้งนี้ Skar King ราชันแห่ง Hollow Earth ที่มาพร้อมกับขนสีแดงเพลิง และแส้กระดูกที่พร้อมจะฟาดทุกความเดือดดาลใส่ทุกศัตรูที่ขวางทางมัน มันมีกองทัพไททันลิงยักษ์ที่สามารถบงการให้บดขยี้ศัตรูให้แหลก โดยผู้กำกับอดัม วินการ์ดได้กล่าวถึงราชันทรราชสีเพลิงไว้ว่า Skar King เป็นวายร้ายที่น่ากลัว และร้ายกาจที่สุด มันเป็นเหมือนเงามืดที่อยู่ส่วนลึกที่สุดในใจมนุษย์ มันอดทนรอคอยวันที่จะยิ่งใหญ่ สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างไปจากวายร้ายตัวอื่น คือการวางแผนกลยุทธ์ต่างๆ ที่เจ้าแดงเดือดใช้ในการบัญชาการกองรบของมัน อีกหนึ่งตัวร้ายไซเบิมที่จะเข้ามาทำให้กองทัพของ Skar King แสดงแสนยานุภาพได้อย่างเต็มที่ นั่นคือไททันยักษ์โบราณที่มาพร้อมพลังน้ำแข็งอย่างชิมู ที่เคยปรากฏตัวในเกม Call of Duty ที่ได้ collaboration กับ Godzilla versus. Kong โดยมีภาพวาดของไททันยักษ์ทั้งสองตัว ต่อสู้กันบนฝาผนังถ้ำแถมมีขนาดตัวที่ใหญ่โตมากกว่าไททันอื่นๆ ที่เคยปรากฏตัวขึ้นในจักรวาล MonsterVerse และที่น่าจับตามองที่สุดก็คือ การที่ชิมูนั้นเปรียบเสมือนขั้วตรงข้ามกับ Godzilla ถึงแม้ลักษณะแผ่นหลังที่มีครีบหนามงอกออกมาคล้ายกัน แต่สิ่งที่แตกต่างคือลำแสงเยือกแข็งที่มันสามารถปล่อยออกมาแช่แข็งศัตรูได้ ซึ่งตรงกันข้ามกับก็อดซิลล่าที่ปล่อยลำแสง Atomic Breath จากการรวบรวมความร้อนภายในตัวเอง